วันนี้เจ้าสาวสวยไหม
สวยอยู่แล้วครับ แต่วันนี้ออร่าความเป็นเจ้าสาวมากๆ คือเขาเป็นคน ที่มีเสน่ห์อยู่แล้วครับใช่
เอ้ยจะบอกหล่อ
อ่า <laughs> เจ้าบ่าวหล่อค่ะวันนี้เจ้าบ่าวหล่อมากเจ้าบ่าวเขาก็หล่ออยู่แล้วแต่วันนี้เขาจะหล่อเป็นพิเศษอนาคตต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าครอบครัวของซันก็
อะไรนะ
ไม่มีหลานเลยมีลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรา
ครับ ใช่ครับ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีช่วงนี้ก็เก็บตังค์ก่อน
ใช่ผมก็จะ พูดตลอดนะครับว่าเราต้องขยันทำงานขึ้นนะก็จะเกริ่นๆกับนาริตะโตเกียวตลอดเนี่ยมีน้องนะมีลูกป้าแจ๋วด้วยแล้วถ้าตัวเล็กมาหนูจะผู้หญิงผู้ชายก็แซวเขา
อืม
หนูไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยนะก็แซวเพราะว่าเราอยากให้เขารู้ว่าคือเราจะไม่มีการแบ่งแยกผมจะพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับไม่มีการแบ่งแยกนั่นคือในมุมใครที่จะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ในมุมผมผมรู้สึกว่าผมปฏิบัติในทุกๆวันได้เห็นอาจจะบกพร่องบ้างดีบ้างปรับปรุงกันไปแต่สุดท้ายแล้ว ลูกแพรวก็เหมือนลูกผมครับ จะบอกทุกคนว่าแบบการที่เราสมมติอนาคตเนี่ยเราจะมีน้องมาใหม่สุดท้ายแล้วความรักที่ผมมอบให้ครับวันนี้เราเป็นสามีภรรยากันอ่ะ สองคนนั้นคือต้องมีนาริตะโตเกียวแน่นอนครับที่เรารักโดยที่เราไม่ได้มีกำแพงเหมือนแรกๆอยู่แล้วครับเพราะตอนนี้มันเป็น โทษรักษากับสมศรีครับที่เราอยู่ด้วยกันแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมกับเขาเรียกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆจะเป็นทอง
3,336,666 บาท ค่ะ
คำเล็กๆ
ที่เป็นเลข3336เป็นเลขเหมือนเป็นเลขมงคลที่ เราดูวันเกิดของวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืน
ครับ
วันเลขไหนที่มันเป็นมงคลอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็เมื่อคืน
ก็เลยให้ลงเป็นเลข3แล้วก็เลข6
สำหรับซันซันมองว่าก็รักครับแล้วก็เลือกเขาที่เป็น ผู้หญิงอีกคนที่รองจากแม่จากย่าจากยายแล้วเป็นคนที่เรารักและเป็นคนที่เราห่วงครับ ผมมองว่าต่างคนที่ต่างมีอดีตไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรมาแต่เราเอาประสบการณ์ มาแก้ไขในชีวิตปัจจุบันเรารู้ดีว่าเขาเป็นแบบไหนเรารู้ดีว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและเขารู้ดีว่าเขาเป็น คนที่เราเลือกแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นผมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกที่ดีได้มากๆครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะบอกว่ารักครับแล้วก็จะกระทำในทุกๆวันที่ประคับประคองให้มันดีที่สุดครับ
หนูก็ขอบคุณที่เขา รักดวงใจของหนู
อาใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะวันนี้วันดีๆของเราเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เช้าเลยอยากให้เล่าถึงพิธีเช้าหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
ก็คืออันดับแรกก็คือทั้งตื่นเต้นนะคะแล้วก็ แบบ เราไม่เคยมีประสบการณ์เนาะในการจัดงานอย่างเงี้ยเราก็แอบกังวลนิดนึงนะคะแต่ก็แบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ รู้สึกขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ญาติพี่น้องแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับแบบทางฝ่ายเจ้าบ่าวเขาแบบเซอร์ไพรส์ในกลุ่มของแฟนคลับนะคะที่แห่กันมาแล้วแบบว่ามี อะไรอย่างเงี้ยถือแห่ขันหมากกันมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเขาจะแบบ ไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจและรู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันพูดไม่ออก <laughs> ดีใจค่ะดีใจ
ค่ะความรู้สึกเจ้าบ่าวล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นไม่แพ้กับตอนที่จะบวชเลยครับอันนี้แทบไม่ได้นอนเลยเมื่อวานก็ มาดูงานหน้างานด้วยเพราะว่าให้แพรวนอนไวที่สุดครับ เราเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว ทุกคนก็จะบอกว่าให้นอนไวนอนไว เราเป็นคนนอนดึกมันก็จะนอนยากครับแต่ก็ได้ มาช่วยหน้างานด้วยมาดูสถานที่เพราะมันก็กระชั้นชิดเลยนะครับในบางอย่างนะแต่ถือว่าออกมาด้วยสิ่งที่เราตั้งใจอยากให้ออกมาบางทีขาดตกบกพร่องไปต้องขอประทานอภัยด้วยครับแต่ถือว่ามันเป็นอะไร ที่มีความสุขมากๆครับมัน น้ำตาแบบน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาครับแล้ววันนี้ขอบคุณแฟนคลับ FC บ้าน SP มากเซอร์ไพรส์จริงๆครับขบวนแบบยาวมากอันนี้คือไม่รวมกับสินสอดของทางเจ้าบ่าวนะครับของเฉพาะแม่ๆก็คือดีใจมากคือผมมองว่าคนที่มาไกลและทุ่มเทกว่าเราที่สุดนั่นคือแฟนคลับที่มาจากต่างประเทศนั่นคือแฟนคลับที่มาหลายร้อยโลมากๆแต่มาเพื่อเราทั้งๆที่เราไม่ใช่แบบลูกหลานเขาเลยแต่เขาเข้ามารักเราเมตตาเรานั่นคืออยากจะขอบคุณจากใจครับ
แสดงว่าพานเงินที่เราเห็นนี่คือของแฟนคลับหมดเลย
ใช่
พานเงินหมายถึงว่า
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
พานเงินตรงที่เป็นร่มที่เป็น
พานเงินที่เป็นร่ม เป็นพาน
เป็นนกเป็นนกตรงนั้นนะครับนกยูงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นของแฟนคลับที่แฟนคลับถือจะเป็นของเขาครับ
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่ครับเยอะมาก น่าจะประมาณร่วม700,000กว่าบาทครับ700,000กว่าบาท
ใช่ ค่ะก็จะมีออนไลน์หลังบ้านอีกอย่างเงี้ย
แล้วก็ ออนไลน์ก็เยอะมาก
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แบบหลั่งไหลแสดงความยินดีมาเยอะมากๆเลย
ครับ
ก็มีค่ะคนที่ออกนามไม่ออกนามอย่างเงี้ยก็มีมาเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่ามีการผูกแขนออนไลน์ที่แม่แพรวโพสต์ว่าแบบคนละหมื่นสองหมื่นแบบเยอะมากเลยใช่ไหมคะแม่แพรว
ใช่ค่ะก็มีแต่ยังไม่ได้โพสต์แบบบางคนก็ไม่ได้ออกนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆก็มีซองมีอะไรมาบางคนก็มีทองมา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
มีทองมาให้ต่างหากอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกขอบคุณมากไม่คิดว่าแบบจะมีคน รักเราขนาดนี้แบบมีคนทุ่มเทให้เราขนาดนี้เงี้ยค่ะ
ครับ
บางคนก็แบบ ลุ้นมาตั้งแต่จิ้นตั้งแต่จิ้นตั้งแต่ไปลิเกด้วยกันแล้วจนไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้เงี้ยค่ะ
คือในระหว่างที่เราแบบรดน้ำสังเนี่ยครับเขาก็จะอวยพรนู่นนี่แต่ละคนก็จะแบบ
เหมือนได้คุยอะค่ะเหมือนมีความในใจอะไร
เหมือนได้คุยกันทักทายกันน่ะแบบแม่อยากเลี้ยงหลานนะประมาณ10คนอีกคนนึงก็
ขอแฟดนะ
อ๋อแบบอีกคนนึงก็ถกเถียงกันนึกถึงวันนี้นะลูกทุกอย่างมันต้องประคับประคองมันเป็นสิ่งที่เราได้เอามาจดจำในของเราในวันที่อุปสรรคมากมายที่เราต้องเจอในวันข้างหน้าชีวิตคู่แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกครับแต่สิ่งสำคัญผมว่าการประคับประคองการที่
<laughs> ค่ะ
เข้าใจอภัยซึ่งกันและกันผมว่านี่มันสำคัญมาก
วันนี้มีเสียน้ำตาไหมคะตอนที่แบบผู้ใหญ่อวยพรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็น้ำตาคลออยู่เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ผมสารภาพเลยครับว่า อันนี้ไม่รู้ว่า คนที่เคยเป็นเจ้าบ่าวแล้วเคยเล่าให้ฟัง อันนี้สัมผัสด้วยตัวเองตอนที่เราให้พ่อเขาอะพาเราไปเจอเจ้าสาวอย่างเงี้ยครับโอ้ตอนนั้นพี่ผมพูดอะไรออกไม่ได้นะจนทางนิลุยทางผอ.เขาแซวอะ ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้มันเหมือนน้ำตาจะไหลอะแต่พยายามที่เฮ้ยไม่จะแบบไม่ดีกว่าเก็บไว้ความรู้สึกครับใช่
วันนี้เจ้าสาวสวยไหมคะ
สวยอยู่แล้วครับแต่วันนี้ออราความเป็นเจ้าสาวมากๆคือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วครับใช่
แล้ววันนี้เจ้าบ่าวสวยไหมคะเอ้ยเจ้าบ่าวหล่อ
เอ้ยเจ้าบ่าวหล่อไหม
อา
ไหม
ต่อเลย
<laughs> เจ้าบ่าวหล่อค่ะวันนี้เจ้าบ่าวหล่อมากเจ้าบ่าวเขาก็หล่ออยู่แล้วแต่วันนี้เขาจะหล่อเป็นพิเศษอืม
โอ้ยอวยกันเอง
ธีมงานแต่งวันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องแพรวธีมงานแต่ง
<laughs> ค่ะ ตอนแต่งช่วงเช้าก็จะเป็นสีอ่อนๆสีชมพูสีครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ช่วงเช้าแต่ช่วงเย็นก็จะเป็นสีน้ำเงินฟ้า
ครับ
ประมาณคนละโทน
แล้วหลังจากนี้วางแผนอนาคตชีวิตคู่เรายังไงบ้าง
ก็เราก็ใช้ชีวิตปกติแต่ต่อไปนี้เราก็จะมีการ วางแผนงานมากขึ้นนะคะในเรื่องของการ
ครับ ของการทำงาน
ออกงานรับงานต่อไปนี้เรา อาจจะไม่ได้ออกงานคู่ตลอดเราก็จะมีแยกคือเราก็เริ่มจะจริงจังไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้รับ ลูกนักร้องเข้ามาเซ็นสัญญาเราก็ต้อง
ครับ เทกแคร์เขา
เริ่ มแบบว่า จริงจังมากขึ้นแล้วก็เริ่มทำเพลงปล่อยเพลง
ครับ
กันแล้วเพราะว่าเราตั้งใจว่าหลังแต่งเราจะเริ่มปล่อยเพลงกันแล้วอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราค่อนข้างที่คุยกันเนิ่นๆไว้บ้างครับในเรื่องการทำงานอย่างงี้ครับหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกันและการใช้ชีวิตมันค่อนข้างที่ไม่มีอุปสรรคในการที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับแต่การทำงานเราค่อนข้างที่จะวางกันใหม่บางทีซันเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไม่ได้เก่งเรื่องแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับหนูก็จะพยายามที่แบบจะพยายามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแบ่ง part กันอะไรเงี้ยแพรวไปทำงานเราอาจจะไปทำตรงนี้บางทีการทำเพลงอาจจะทำหลังบ้าน The SP Band อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เหมือนที่แพรวบอกในการทำเพลงแล้วก็อาจจะ มีกิจกรรมที่เราทำร่วมกันนะครับ
ค่ะแต่บางทีคือเจ้าภาพอาจจะมองว่าเฮ้ยซันรับงานไปกับแพรวแล้วไม่รับลิเกแล้วอะไรเงี้ยคือณตอนเนี้ยคือถ้ามีลิเกแพรวก็จะให้เขารับเลย
ใช่ครับเลยวางระบบใหม่
รับเลยแพรวก็จะไปแบบลำซิ่งเลย
ครับ
แล้วถ้ามีงานอีเวนต์มาคือซันไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
คือตอนเนี้ยเราได้มาใช้ชีวิตร่วมกันเราเป็นครอบครัวแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบกังวล เอาเป็นว่าเราอยากเต็มที่กับทุกๆงานที่ซันรักที่แพรวรักเขารักลิเกเรารักลำซิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
คือตอนนั้นเราก็ได้พักแบบทางแบบรายการละครอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้เรากลับมาทำงานเต็มที่ครับ
อืม เริ่มแล้ว
ตอนนี้เป็นสามีภรรยากันอย่างทางการแล้วความหวานมันเพิ่มขึ้นไหมคะ
อ๋ออยากบอกว่า คือมันมีทั้ง
มีหยุ่มกันมีแบบ
ใช่กว่าจะมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยแต่แพลก็มองว่ามันก็เป็นอีกสีสันในชีวิตคือบางทีแบบ
เดี๋ยวไปง้อกันใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบผู้หลักผู้ใหญ่แบบให้พรอย่างเงี้ยให้อภัยกันนะลูกมันก็ใช่นะคะสำหรับคนในครอบครัวสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าอาจจะพลาดพลั้งอาจจะมีอะไรกันหยุมกันบ้างเล็กๆน้อยๆสุดท้ายเราก็ให้อภัยกันนั่นมันคือครอบครัวจริงๆ
มัน ที่ผมบอกตลอดว่าไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคข้างนอกหรือว่าข้างในอะมันมีทุกคู่อะพี่แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าวันข้างหน้าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดแก่เจ็บตายการใช้ชีวิตทำให้เราเครียดทำให้วันพรุ่งนี้อาจจะ สุขพรุ่งนี้อาจจะทุกข์มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ใช่
เพราะว่าผมมองว่าการแผนชีวิตเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรล่วงหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ดีที่สุดนั่นคือการที่เราต้องคิดว่าเราต้องประคับประคองครับ
ค่ะ
คนนี้แบบไม่ไหวคนนี้ต้องไหวอะไรเงี้ย
สำหรับความหวานเราก็จะพยายามเติมเต็มให้กันอยู่ตลอด เพราะบางทีเราอาจจะแบบเราชอบคุยกันอะ เธอเขาว่ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เออเหมือนเตือนสติกันอะ
คือผม
บางทีเราอยู่ด้วยกันทุกวันมันกลายเป็นแบบว่ามันเคยชินแต่บางทีเราอาจจะเคยทำสิ่งนี้ให้กันแล้วเราอาจจะลืมแต่เราก็จะมีแบบเตือนสติกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือ ผมเป็นคนที่ชอบแซวอยู่แล้วไงชอบแซวชอบแบบเหมือนจีบตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ้าว
มันคือแบบคือแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่ตอนนั้นเธอเปิดใจยังตอนนั้นเธอยังไงก็ชอบพูดเรื่องเก่าๆเพื่
ชอบถาม
อแบบรื้อฟื้นมาให้มันมีรสชาติในแบบตลอดนะครับ
อย่างเช่น3 วันไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็วนไปเวียนมาแวะเวียนกันมาได้แต่ไม่ได้นอนบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอาการออกคือแบบ ทำไมมันแบบคิดถึงอะไรเงี้ยเออ
อันนี้พูดตรงในขนาดแบบฟังพระเองบอกเธอเข้าหอเนี่ย มันต้องเป็นแบบพิธีเนาะเข้าหอไปเป็นพิธีพอพิธีพอนะพี่ก็บอกโอ้ยอะไรเธอนี่ก็จะแกล้งบอกเธอเดี๋ยวแบบแต่ถ้ากลางคืนมันจะแบบมันจะสะดสดชื่นมากเลยนะก็จะชอบแกล้งถ้าเรื่องมากเลยไปแกล้งเขาไปครับ
เนี่ยก็เนี่ย ใช่
อย่างคำมั่นสัญญาล่ะคะให้กันและกันว่ายังไงบ้าง
จะไม่เป็นคำมั่นสัญญามากกว่าค่ะจะเป็น ทำทุกวันให้มันดีดีกว่า
ครับ
เราก็ไม่อยากไปสัญญงสัญญาอะไรแต่ว่าเราจะคุยกันตลอดว่าเธอเราไม่สัญญานะแต่เราจะแบบทำทุกวันให้มันดีอะไรที่ไม่ดีอ่ะซันจะชอบบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเธอเตือนเขานะเธอบอกเขานะ
ครับ ใช่เวลาหยุ่มกันแล้ว
อะไรที่มันไม่ถูกใจหรือไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ซันจะ มีข้อดีอย่างคือเวลาที่เราเตือนเวลาที่เราบอกบางทีเขาอาจจะไม่รู้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่า บางตอนแรกเถียงแต่หลังๆมาคือเริ่มแล้วเริ่มเงียบแล้วก็คิดแล้วก็ตั้งสติแล้วก็จะอ่ะเธอขอบคุณนะที่เธอเตือนเขาที่เธอบอกเขาน่ะเขาจะเป็นคนที่
ครับ
ปรับตัวเอง อยู่ตลอดในสิ่งที่เราบอกอ่ะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอะไรเงี้ยเขาจะเป็น step ไปแต่จะให้เขาหักดิบเขาเลยมันก็ไม่ได้แต่ตั้งแต่เรารู้จักกันมาปีกว่าอย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิตแบบเรียนรู้กัน รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเยอะ ไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนซันปรับตัวเข้าหาพี่แพรวแพรว
ถูกครับเราต้องปรับตัวเราด้วยความเป็นวัยรุ่นหรือความเป็นส่วนตัวเราอะเราก็มีความเป็นตัวเองอยู่อะครับแต่เราก็ปรับอย่างเต็มที่โดยที่ต้องบอกตัวเองก่อนเพราะเราใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว บางอย่างเราอาจจะบอกเออเราไม่ได้เป็นคนที่ตามจี้อะนะครับใช้ชีวิตซึ่งกันและกันได้แต่สุดท้ายเราคือครอบครัวเดียวกันเหมือนตอนนี้ครับ
ค่ะ
การที่เราได้อยู่ใช้ชีวิตนั่นคือนาริตะโตเกียวครับเราก็ต้องเล่นอย่างงี้ครับอยู่กับเขามันเป็นในทุกๆวันที่มันทำและอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้พ่อแม่ซันก็รักอย่างงี้ครับไปเพราะมันอยู่ทุกวันไงครับการที่อยู่ทุกวันมันจะซึมซับอย่างเงี้ยก็เลยจะบอกทุกคนว่าแบบการที่เราสมมุติอนาคตเนี่ยเราจะมีน้องมาใหม่สุดท้ายแล้วความรักที่ผมมอบให้ครับวันนี้เราเป็นสามีภรรยากันน่ะ สองคนในนั้นคือต้องมีนาริตะโตเกียวแน่นอนครับที่เรา รักโดยที่เราไม่ได้มีกำแพงเหมือนแรกๆอยู่แล้วครับเพราะตอนนี้มันเป็น โทษรักษากับสมศรีครับที่เราอยู่ด้วยกันแล้ว
เดี๋ยววันนี้เขามาถึงประตูเงินประตูทองด้วย
ครับ ใช่ครับ
<chuckles>
วันนี้น่ารักมากเลยครับ
มาทันไหมคะเห็นไหมตรงนั้นนะ
เห็นในคลิปเห็น
เห็นในไลฟ์
อ๋อ
ในไลฟ์
สด
โอเค
แล้วเขาก็รู้นะถามว่าต้องมางานปะปี้กับแม่หนูต้องเรียนเต้นหน่อยเซอร์ไพรส์บอกหน่อยได้ไหมปะปี้รู้จักเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์อะเขาเป็นคนแบบคนฉลาดคนเก่งครับ
ฉลาดเดี๋ยวตอนเย็นก็เตรียมเต้นเซอร์ไพรส์แม่แต่ไม่บอกว่าเต้นเพลงอะไรใช่ค่ะ
เขามีโชว์มา วันนี้เขา happy ไหมคะความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างลูก
อุ้ยเขา happy แล้วเขารู้ความเขาไม่งอแงแต่เหมือนแบตหมดก็คือหลับกันไปทั้งสองเลย
ครับ
ๆอืม
เนี่ยยังไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกเลย ใช่แต่เขารู้ความเขาไม่งอแงแล้วบอกเตรียมคำถามเตรียมอะไรแบบรอถามปะปีอะไรเงี้ยเขารู้ ในตะฉลาดมากแล้วน้องก็ตามพี่ ใช่
เขาได้บอกอะไรคุณแม่ไหมคะ ลูก
กับคุณแม่ไม่ได้บอกค่ะ เขารู้แล้วเขาก็เหมือนเตรียม นั่นคืองานแม่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แม่ เขาก็คงจะเห็นแม่มีความสุขแล้วเขาก็ happy ของเขาตามประสาเด็กแต่ใดๆก็คือตอนที่ประตูเงินประตูทองแพรไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
ครับเดี๋ยวจะไปย้อนดูที่คลิปครับน่ารักมาก
เออเออเออนั่นแหละน่ารัก
ผมว่าตกใจว่าเอ๊ะแบบ
เขาให้ซันเต้นปะ
ให้เต้นช้างเต้นอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เด็กครับ
เออ เออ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  ค่ะ
เราไม่ให้ผ่านด้วยเอาอีกด้วยไม่ใช่จะผ่านง่ายๆใช่
เหรอ
ก็คือเอาซองอีกซอง
<laughs>
เราทำซองไว้เยอะอยู่แล้วครับของเด็กอะคนละสองซองสามจากแฟนคลับด้วยคือหมายถึงว่าเธอจะเข้าไปหาแม่เราไม่แบบ
อื ม ไม่
ไม่ได้นะ
ง่ายๆไม่ได้นะ
คือรู้จักชั้นเชิงรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่บางคนก็คือเด็กบางคนก็คือไปเลยอะไรเงี้ยแต่มีชั้นเชิงเก่งๆครับ
อ่า
ๆขออนุญาตถามถึงสินสอดเลขสวยมาก
ครับ
เท่าไหร่นะคะ
เออ
3 ล้าน 3
ครับ ใช่ครับ แล้วก็รวมกับเขาเรียกว่าอะไรเล็กๆน้อยๆจะเป็นทอง
3,336,666 บาท ค่ะ
คำเล็ก
ที่เป็นเลข3336เป็นเลขเหมือนเป็นเลขมงคลที่ เราดูวันเกิดของวันศุกร์แล้วก็วันพุธกลางคืน
ครับ
วันเลขไหนที่มันเป็นมงคลอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็เมื่อคืน
ก็เลยให้ลงเป็นเลข3แล้วก็เลข6
ก็นั่งคุยกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยก็บอกแม่ปกติเราต้องมานับตังค์ที่ว่าเราจะบวชกันแล้วนะอะไรเงี้ยแต่วันนี้มาถึงจุดที่ลูกมาขอสาวอะไรเงี้ยมาขอสาวก็ถือว่าพ่อก็เซอร์ไพรส์วันนี้ด้วย เขาทำสร้อยเพชรมาให้เป็น SP ไปทำกับแม่ 2 คนรับไหว้
FP ไม่ได้เอามาโชว์เลย <chuckles>
ตกใจมากนะครับตกใจมากแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าสินสอดที่เราได้ทำมาเนี่ยมันก็คือหนึ่งต้องบอกเลยว่าการทำงานมาบ้านแสงทองกลุ่มปิดหลายๆอย่าง คือแพรวจะแนะนำผมตลอดว่าเธอต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้คือเทคนิคของเขาแล้วก็มีของเราที่เรา เคยปฏิบัติเคยเก็บในส่วนของเราอย่างเงี้ยวันนี้เราก็ได้ตั้งใจว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ร่วมกันครับผม
ถ้าเราพอพูดถึงเรื่องกลุ่มปิดขออนุญาตถามเรื่องดราม่าหน่อยได้ไหมคะพอดีว่า
ครับ
ค่ะ
มันก็มีแบบประเด็นว่าแฟนคลับแบบออกมาบ่นว่าแบบกว่าจะเข้าถึงแม่แพรวยากอ่ะเพราะว่ามันต้องมีกลุ่มปิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากค่ะไม่ยากแต่แค่ว่าบางทีอ่ะในช่วงของ การแสดงเรามีกลุ่มปิดเพราะว่าเราต้อง support ทีมงานแล้วก็ผู้จัด คือการทำกลุ่มปิดเนี่ยไม่ใช่ทำแบบ เฉพาะศิลปินแต่เรากับผู้จัดนะคะผู้จัดงานเรา อย่างเช่นเวลาที่เขามีงานอีเวนต์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยผู้จัดจะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่หลังๆเนี่ยคือผู้จัดรู้ว่าเราทำกลุ่มปิดด้วยและ อะไรต่างๆนานามันมีค่าใช้จ่ายเยอะเวลาเขาจะจัดงานทีหนึ่งเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเรากับผู้จัดจะดีลกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของกลุ่มปิดมันจะเป็นค่าใช้จ่ายในวงด้วยค่ะ
แต่การที่มาเจอแพรวผมว่าปกตินะครับมาหลังเวทีแพรวเนี่ยเป็นคน take care แฟนคลับมากๆแต่บางอย่างผมเข้าใจในโลกโซเชียลครับคนที่
อ่า ปกติค่ะไม่อันนี้ ใช่ค่ะ เข้าถึงง่ายค่ะ
เขาเพ่งเล็งมาก็มีทั้งลบและบวกนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาอันนี้เข้าใจได้แต่ในมุมของเราก็อย่างที่แพรวอธิบายแหละครับ
แต่ ค่ะแต่ไม่ใช่แค่วงเราทุกวงก็ทำเหมือนกันค่ะทุกวงก็ทำเหมือนกันทำกลุ่มปิดเหมือนกันแต่ที่เราทำบ่อยเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของ
ใช่ ครับ
เรากับผู้จัดที่เราได้ที่ดีลกันไว้ที่ได้ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ดีลกันไว้ ครับ
ใช่
อนาคตจะมีทายาทอีกไหมคะ
อนาคตต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าครอบครัวของซันก็ ไม่มีหลานเลยมีลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรา
ครับ ใช่ครับ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีช่วงนี้ก็เก็บตังค์ก่อน
ใช่ผมก็จะพูดตลอดเลยครับว่าเราต้องขยันทำงานขึ้นนะก็จะเกริ่นๆกับนาริตะโตเกียวตลอดเนี่ยมีน้องนะมีลูกป้าแจ๋วด้วยแล้วถ้าตัวเล็กมาหนูจะผู้หญิงผู้ชายก็แซวเขา
อืม
หนูไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยนะก็แซวเพราะว่าเราอยากให้เขารู้ว่าคือเราจะไม่มีการแบ่งแยกผมจะพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับไม่มีการแบ่งแยกนั่นคือในมุมใครที่จะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ในมุมผมผมรู้สึกว่าผมปฏิบัติในทุกๆวันได้เห็นอาจจะบกพร่องบ้างดีบ้างปรับปรุงกันไปแต่สุดท้ายแล้ว ลูกแพรวก็เหมือนลูกผมครับ
ก็คือในอนาคตมีอีกคนแน่ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
รอติดตามค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ทำงานแบบว่าเดี๋ยวถ้าท้องขึ้นมาเดี๋ยวยุ่งครับหาเงินทำงานขายของก่อนครับ
ทำงานก่อน ใช่ค่ะ
แล้ว plan ฮันนีมูนล่ะคะ มีเตรียมไปสวีทหวานกันสองคนไหมคะ
อันนี้มีไม่ใช่สองสิแต่ว่าคือเรา plan กันก่อนแล้วว่าเราจะไป มันดีฟกันแต่ก็คือ
มัน
มันก็เป็นน่าจะเป็นฮันนีมูนแรกแหละ แต่คือก็ไปกันสามคู่แต่พอไปจริงๆมันก็อยู่คนละหลังมันก็เป็นสวีทสองคนอยู่ดีใช
อ่า เพราะว่าแพรเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่แบบคู่รักไปอะไรเงี้ยแต่ผมก็คือชอบอยู่แล้วมันเกี่ยวกับน้ำมันสบายตาครับน่าจะไปหลังจัดกีฬาสีเสร็จอะครับ
่ ใช่ค่ะ
น่าไปครับ
ก็คือมันเป็นสถานที่ในฝันที่เราอยากไปกับคนกับคู่ชีวิต ใช่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไป
แต่วันนี้เขาบอก
มันดีฟเลยต้องขอบคุณบอสเอกับมาดามไก่ด้วยที่จัดทริปให้เรา ชวนเราไปทริปนี้ค่ะ
ครับผม
อยากให้ทั้งคู่บอกความในใจซึ่งกันและกันหน่อยครับ กับวันนี้
สำหรับซันซันมองว่าก็รักครับแล้วก็เลือกเขาที่เป็น ผู้หญิงอีกคนที่รองจากแม่จากย่าจากยายแล้วเป็นคนที่เรารักและเป็นคนที่เราห่วงครับ ผมมองว่าต่างคนที่ต่างมีอดีตไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรมาแต่เราเอาประสบการณ์ มาแก้ไขในชีวิตปัจจุบันเรารู้ดีว่าเขาเป็นแบบไหนเรารู้ดีว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างและเขารู้ดีว่าเขาเป็น คนที่เราเลือกแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นผมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกที่ดีได้มากๆครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะบอกว่ารักครับแล้วก็จะกระทำในทุกๆวันที่ประคับประคองให้มันดีที่สุดครับ
ค่ะก็ซันสำหรับซันแพลก็อยาก ขอบคุณที่เขา รักลูกเรา นะคะก็คือ ลูกเป็นดวงใจของเราแต่ในเมื่อเขาเข้ามาในชีวิตเรา เขาเปิดใจ อ้อม อ้าแขน กอดเด็กทั้งสองคน ทำเหมือนที่เราทำ อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาดูแลอย่างที่เราดูแล หนูก็ขอบคุณที่เขา รักดวงใจของหนู เพราะฉะนั้นก็คือและอีกอย่างที่สำคัญเลยขอบคุณที่ ยอมเปลี่ยนตัวเอง ทั้งที่เป็นเด็กดื้อมาก่อน ยอมเปลี่ยนอะไรที่เราไม่ชอบเขาพยายามปรับ พยายามปรับพยายามพยายามพยายามตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขาพยายามมากขึ้นมากขึ้นตลอด เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงและการพยายามของเขาก็อยากบอกว่า รักนะแล้วก็อะไรที่ ดีต่อไปนี้ที่มันส่งผลดีต่อชีวิตเราและครอบครัวก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ ให้นึกถึงครอบครัวแล้วก็คนที่รักเราเยอะๆแฟนคลับด้วยครอบครัวด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ฝากถึงแฟนคลับนิดนึงค่ะเพราะว่าจากคู่จิ้นสู่คู่จริงหลายคนก็แบบลุ้นมาตลอดมีอะไรอยาก
ครับก็สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณ FC บ้าน SP แสงทองตั้งแต่วันแรกเริ่มที่ได้ จับเราได้มาคู่กันจิ้นและ support ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้วันนี้ส่งพวกเราถึงฝันในการที่เราได้รักกันคบกันเชื่อว่าแม่ๆทุกคนก็ดีใจมากๆดีใจไม่น้อยไปกว่าเราด้วยขอบคุณที่เราไม่ใช่ลูกหลานแต่รักเราเหมือนลูกหลานมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตอบแทนทุกคนนั้นคือความสุขและประคับประคองและนึกถึงทุกคนในวันที่เราเจอเรื่องที่โหดร้าย จะฝ่าฟันไปด้วยกันแล้วก็รักทุกคน take care ทุกคนจะ ให้ความสุขทุกคนต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ after party กันตอนเย็น
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
เพื่อนดารามาเยอะนะศิลปินพี่แอนพี่บอยไหมคะ
อ่า บอยเห็นว่าจะแวบมาแต่ว่า มีงานมีงานแต่ไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหนหรืออะไรยังไงใช่ใช่ค่ะ
ครับ น่าจะมีพวกปาโนคุสลานะครับ
แต่ตอนเย็นน่ะมีเพื่อนๆศิลปินค่ะตอนเช้าคือมันเช้าจริงๆก็จะมี
เช้ามากครับ
<laughs> เช้ามาก
ได้เลย
เราก็เกรงใจไงเขาบอกไปงานให้ไปงานเช้าหรืองานเย็นแต่เราอุ๊ยเอามางานเย็นก็ได้เพราะว่าเช้าเราแบบเกรงใจอย่างเงี้ย
ไป โอเคไปเจ้าสาวไปกินข้าวครับ
ค่ะโอเค
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะ ปีม้าขอให้ทุกคนนะคะ ควบม้าไปเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ควบหนีไปเลยนะคะแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนเจอโชคเจอลาภที่ดีแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ
ปีใหม่ค่ะขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอเงินค่ะ
ขอมากเท่าไหร่คะไม่จำกัด
<laughs> ไม่จำกัด Infinity ใช่ เพราะว่าเราใช้เงินไม่จำกัดอยู่แล้ว <laughs> เราก็ต้องขอเงินไง เพราะว่าเงินคือกำลังใจในการใช้ชีวิตของเรา
Tag team กับพี่นัทหาเงินเลย
ถูกต้อง เพราะว่าเรารวยคู่ <laughs>
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ